ก่อนที่จะรายงานนะครับ ผมอยากจะเรียนท่านประธานเพื่อหารือว่าตามมาตรา 163 แห่งรัฐธรรมนูญนะครับกำหนดว่า รัฐมนตรีย่อมมีสิทธิ์เข้าประชุมและแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมสภาแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน เว้นแต่เป็นการออกเสียงลงคะแนนในสภาผู้แทนราษฎร ในกรณีที่รัฐมนตรีผู้นั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย ประเด็นก็คือว่านี่คือการประชุมร่วมของรัฐสภา ซึ่งรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนและผมก็เห็นด้วยตาของผมเอง ว่ารัฐมนตรีบางท่านได้กดปุ่มลงคะแนน คำถามก็คือว่านี่คือการลงคะแนนที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามมาตรา 163 หรือไม่ ผมก็ขอให้ท่านประธานช่วยตรวจสอบบทบัญญัติดังกล่าวด้วยครับ ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ ผิดกฎหมายต้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเลยไม่มีอะไรเป็นข้อขัดข้องครับ
ต่อมานายรังสิมันต์ โรม สส.พรรคก้าวไกลก็ได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า จากที่มีรัฐสภาได้มีการลงมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษายติการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 6 ฉบับ ยืดเวลาการพิจารณาออกไปอีก1 เดือน ซึ่งพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่านี่คือการเตะถ่วงให้ล่าช้า แถมยังอาจเป็นเกมการเมืองเพื่อให้ร่างแก้รัฐธรรมนูญถูกคว่ำในสมัยประชุมหน้า และจะไม่สามารถเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อีกกว่า 8 เดือน ในที่ประชุมสภาผมได้ทักท้วงไปว่าในการลงมติครั้งนี้ พบว่ามีสสที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีได้กดปุ่มโหวตในครั้งนี้ด้วย ซึ่งอาจเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 163 ที่กำหนดว่า รัฐมนตรีย่อมมีสิทธิ์เข้าประชุมและแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมสภาแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเว้นแต่เป็นการออกเสียงลงคะแนนในสภาผู้แทนราษฎรในกรณีที่รัฐมนตรีผู้นั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย กล่าวง่ายๆคือถ้าเป็นรัฐมนตรีเมื่อมาเข้าประชุมสภาห้ามลงมติ เว้นแต่เป็นการลงมติในสภาผู้แทนราษฎรในกรณีที่รัฐมนตรีนั้นเป็นสสด้วย แต่ประเด็นคือในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมร่วมของรัฐสภาที่มีทั้งสสและสวไม่ใช่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีแค่สสเท่านั้น และเมื่อมาดูบันทึกผลการลงมติก็พบว่ามีสสที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีลงมติด้วยดังรายชื่อต่อไปนี้ 1. คุณณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 2. คุณธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 3. คุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 4. คุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 5. คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 6. คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 7. คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 8. คุณอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 9. คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วย 10. คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพรรคภูมิใจไทยลงมติเห็นด้วย 11. คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พรรคประชาธิปัตย์ลงมติไม่เห็นด้วย 12. คุณถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพรรคประชาธิปัตย์ลงมติไม่เห็นด้วย 13. คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรรคประชาธิปัตย์ลงมติไม่เห็นด้วย 14. คุณประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคชาติไทยพัฒนาลงมติเห็นด้วย และ 15 คุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพรรคชาติไทยพัฒนาลงมติเห็นด้วย หมายเหตุคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรรคภูมิใจไทยไม่ลงมติลาประชุมขาดการประชุม ผมจึงอยากฝากไปยังประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยให้ติดตามกรณีดังกล่าวที่อาจเข้าข่ายกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญและมีคำวินิจฉัยต่อกรณีนี้ต่อไป จากข้อมูลที่ประชุมได้ลงมติว่าสมาชิกเห็นด้วยให้ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาก่อนรับหลักการ 431 เสียงไม่เห็นด้วย 255 เสียงงดออกเสียง 28 ไม่ลงคะแนนเสียง 1โดยในด้านของพรรคเพื่อไทยสมาชิกเกือบทั้งพรรคลงมติไม่เห็นด้วยมีเพียงนายชัยยันผลสุวรรณที่ลงมติเห็นด้วยขณะที่พรรคพลังประชารัฐลงมติเห็นด้วยทั้งพรรคเช่นเดียวกับพรรคภูมิใจไทยที่ลงมติเห็นด้วยทั้งพรรค ส่วนทั้งพรรคก้าวไกลสมาชิกทั้งพรรคลงมติไม่เห็นด้วยมีเพียงนายคำพองเทพาคำที่งดออกเสียง ด้านพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกส่วนใหญ่ลงมติไม่เห็นด้วยขณะที่มี2ท่านลงมติเห็นด้วยคือนายชุมพลจุลสายและนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ และนายชวนหลีกภัยงดออกเสียง ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาส่วนใหญ่งดออกเสียงขณะที่มี2เสียงลงมติเห็นด้วยคือนายประภัสร์โพธสุธนและนายวราวุฒิศิลปอาชาด้านพรรคเสรีรวมไทยลงมติไม่เห็นด้วยทั้งพรรคและพรรคเศรษฐกิจใหม่ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เห็นด้วยแต่มีนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณลงมติไม่เห็นด้วยขณะที่พรรคอื่นๆส่วนใหญ่สมาชิกลงมติไปในทิศทางเดียวกันทั้งพรรค